สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เรามาเรียนรู้นะครับเรื่องการทำอาหารนะครับ อาหารปลานิลนะครับ หรือปลากินพืชทั่วไปนะครับ ผมใช้ปุ๋ยคอกนะครับ พี่น้องครับ ขอโทษครับ ย้อนแสงไปนิดหนึ่งนะครับ ผมใช้ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายนะครับ ก็ตักใส่รถเข็นแล้วก็เอามาลงแบบนี้เลยนะครับ พี่น้องครับ เริ่มมีปลามากินแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นเคล็ดลับนะครับ เป็นสูตรอาหารง่าย ๆนะครับ ของพี่น้องมุสลิมนะครับ ที่เขาเลี้ยงแพะนะครับ ก็จะทำคอกแพะไว้ข้างบนบ่อปลานะครับ ผมนำมาประยุกต์ใช้นะครับ แล้วก็เริ่มต้นทดลองนะครับ เรียนรู้ไปด้วยกันครับพี่น้องครับ ดาบแอลสุรินทร์นะครับ ศูนย์เรียนรู้ที่บ้านถนนนะครับตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ สระลูกนี้ก็ประมาณ 5 ไร่นะครับ พี่น้องครับ ผมใช้วิธีนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องครับ เป็นคลิปสั้นๆ มีประโยชน์เหมือนเดิมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ